ดิฉันเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นม สามทับสองจะออกมานำเสนอเรื่องโครโมโซมว้าวุ่นค่ะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งภรรยาเขานั้นได้ตั้งท้องมาแปดเดือนกว่าแล้ว สองสามีภรรยาจึงปรึกษากันว่าลูกของตนที่อยู่ในท้องมานานแปดเดือนกว่านั้น จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายกันนะ แม่จึงพูดกันว่า
พ่อพ่อลูกของเราอ่ะเกิดมาจะเป็นลูกหญิงลูกชายอะพ่อ
ไม่รู้สิแม่
แต่แม่อะอยากได้ลูกชายนะพ่อ จะได้แข็งแรงอดทนเล่นหล่อเหมือนพ่อไง
ทำไมล่ะแม่
ก็ลูกผู้หญิงอ่ะมีสัญลักษณ์ทางเพศนี้ไง เพศชายเพศชาย แล้วพ่อรู้ไหม สัญลักษณ์ทางเพศเพศชายอะคืออะไร
คืออะไรหรือแม่
เอ็กซ์ วาย ไง ถ้าแม่มีลูกชายนะพ่อ แม่อยากให้แม่ลูกของแม่น่ะหล่อ อดทน แข็งแรง มาดแมนนะพ่อ
ใช่จ้ะ แต่พ่ออยากได้ลูกสาวมากกว่านะแม่
เอ๊ะแล้วทำไมถึงได้ลูกสาวอะพ่อ
ก็ลูกสาวน่ารัก ตอนพอพอเราแก่เฒ่า ก็จะเลี้ยงเราได้ไงแม่
แล้วลูกสาวกับลูกชายมันต่างกันยังไงอะพ่อ
ลูกสาวมีสัญลักษณ์ทางเพศแบบนี้ไงแม่ และแม่รู้ไหมว่า โครโมโซมเพศ เพศหญิง คืออะไรแม่
ไม่รู้สิพ่อ
โครโมโซมเพศหญิงคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไงแม่
อ๋อ
ถ้าถ้าพ่อได้ลูกสาว พ่ออยากได้แบบ น่ารัก อ่อนหวาน เรียบร้อย
ชอบทำเป็นแอบแอบแอบไม่ให้เธอรู้ตัวแต่เราก็กลัวกลัวกลัวแล้วใจ เธอน่ารักรักรักแต่ฉันละเมอจะเพลอก็คราวนี้ไง เริ่มจะแอบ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 ไม่อยู่แล้วเธอก็ยิ่งได้เจอเจอเจอยิ่งหวั่นไหว อยากหนาวอยากสบตาบอกรักเธอขึ้นมาว่าไง
พ่องั้นเรามารอดูกันดีกว่านะว่าลูกของเราอะออกมาจะเป็นลูกหญิงลูกชาย
วันเวลาผ่านไป สิบห้า ปี
หุยพ่อนี่ก็ผ่านเวลาเป็นหลายปีแล้วเนาะลูกเราโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วอะ
ใช่สิแม่ ลูกของเราโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้ว
อุ๊ยพ่อนี่ลูกเราไปไหนเนี่ย
คงไปเที่ยวละมั้งแม่
อ๋อเรียกสิเอ็ก
เอกชัย
จ้าแม่
หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้ชื่อเอกชัยหนูชื่อเอลิกา
นี่คนล่ะสุรชัยลูกสุรชัย
โอ้ยแม่ ก็บอกว่าอย่าเรียกสุรชัยหนูชื่อซูซี่พูดตามซูซี่
แล้วลูกๆเนี่ยไปไหนมา
ไปเสกตะวันนะแม่ตะปอนน่ะ
สนุกไหม
ผู้ชายเต็มเลยแม่
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
งั้นเดี๋ยวแม่ไปเที่ยวมันดีกว่า
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับเป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันแต่เพียงร่างกายแต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกันฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันมีชีวิตจิตใจ ทำไมไม่เข้า ใจกันบ้างมีทุกมีผิดหวังไม่ต่างอะไรกับคนอื่นถึงฉันจะเป็นอย่างนี้ก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคน ฉันสู้ฉันทนดิ้นรนไม่ขอใครกิน
พ่อถึงลูกของเราอ่ะจะเป็นเพศหญิงเพศชายขอให้เขาเป็นคนดีของเรา ของพ่อกับแม่แล้วก็สังคมก็พอแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่แม่
คนเราอาจจะมีเพศที่แตกต่างกัน เพราะเราเลือกที่จะเกิดเป็นเพศอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเราเป็นคนดีของพ่อแม่และสังคม จะทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุขตลอดไปค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับม สามทับสองด้วยค่ะ
อ่าชอบไหม เมื่อกี้คุณได้ยินใครเป็นคนตะโกนว่าอยากมีลูกชายแบบนี้ใครตะโกนนะ อยากมีแบบคนไหนมีผู้ชายอยู่บนเวทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นั่นไงมีเสียงตะโกนด้วย อยากมีลูกชายแบบคนเสื้อขาว โอ้โหแสดงว่าสามทับสองนี่ popular มากการแสดงวันนี้น่ารักมากค่ะเรื่องราวทั้งหมดเชื่อมโยงกันได้อย่างน่าสนใจให้ความรู้ดีมาก ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะสำหรับชั้นม สามทับสองโครโมโซมว้าวุ่นนะคะแสดงว่าว้าวุ่นจริงๆเลยนะคะกับเรื่องโครโมโซมนะคะ